สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาหาบักกูด ว่าสิหาบักกูดไป บักกูดก็สิหวายแน่หวาย ผู้ใดรู้จักคำว่าหวายหวายหมายถึงว่า ใกล้สิเบิดแล้วเนาะบักกูดก็สิหวายแน่ก็ใกล้สิเบิดก็เหลือหน่อยๆ คือว่าสิหาไปเก็บเฮ็ดน้ำยาล้างจาน ช่วงนั้นบักนาวบักกูดหลายหลายยายฤทธิ์เอาไปเฮ็ดน้ำยาล้างจาน คือเฮ็ดแบบง่ายๆบ่ต้องต้มบ่ต้องหยังยายฤทธิ์ก็ไปบีบคั้นน้ำแล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาก็แค่นี้ค่ะ แล้วก็ล้างแต่ว่าฟองบ่หลาย แต่ว่าสะอาดฟองบ่หลาย แต่ว่าเฮาสิได้เวลาเฮาล้างเนี่ยคราบมันคราบหยังสิออกเบิดยายฤทธิ์ไปเฮ็ดแบบง่ายๆ คือฝานแล้วก็คั้นน้ำแล้วก็ใส่เบกกิ้งโซดาแล้วก็ใส่ขวดไว้ แต่ก็สิเก็บไว้บ่โดน เพราะว่าเฮาบ่ได้ใส่สารอีหยังบ่ได้ต้ม คือเฮาบีบเพียวๆก็ประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละค่ะ ก็ใส่เบิดพอดีเนาะก็ล้างทำความสะอาดนี่คราบมันแจ๋วเลยค่ะ บักกูด เนี่ยจังซี่ล่ะค่ะคราบมันนี่แจ๋วเลย แต่ว่าฟองบ่หลายตูตูตวดตวดตวดยายได้เฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดแบบบ้านๆเฮานะคะเฮ็ดมื้อนี้ก็อากาศเย็นสบายเนาะอยู่ในสวนไอ้คนก็กลับบ้านหลายเพื่อนๆก็เดินทางกลับบ้านเดินทางกลับที่ทำงานเดินทางกลับไปหางานทำเนาะค่ะ ไปหาหม้องที่ทำงานหม้องที่เฮาหาเงินเลี้ยงครอบครัว หาเงินเลี้ยงครอบครัวเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ นี่ยายเอริสก็สิมาต้นบักกูดยายเอริสประจำอยู่แล้ว คือเป็นศัตรูของยายเอริสก็ว่าได้ยายเอริสก็มาหาเก็บบักกูดบักนาวบักนาวอยู่หน้าบ้านพุ่นนะก็เอาชีวิตประจำวันของยายเอริสแต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ล่ะค่ะ เพื่อนๆค่ะที่มานำเสนอเพื่อนๆสุผู้สุคน ก็เอาบรรยากาศ แต่ละมื้อของยายเอริสเป็นจั่งใดอีหยังจั่งใดแหน่แต่ละมื้อแต่ละวัน คือชีวิตประจำวันของแต่ละคนเนาะค่ะ คือเฮาก็เอามาลงลงไป ถ้าไม่ใช่ชีวิตประจำวันของเฮานี่ก็สิยากยายเอริสก็เอารอบข้างรอบตัว ก็คือว่าคอนเทนต์รอบข้างรอบตัวถ้าเพิ่นสิเบิ่งเฮาเฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็เบิ่งถ้าเพิ่นบ่อยากเบิ่งเฮาแม่นสิเฮ็ดดีปานใดเพิ่นก็เลื่อนผ่านค่ะเพื่อนๆค่ะยายเอริสก็ฝากทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจแหน่เด้อค่ะ ฝากยายฤทธิ์คนตัวอวบๆแน่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ช่วงนี้ก็สิเฮ็ดคอนเทนต์แบบนี้ไปก่อนเพราะว่าอีกจักหน่อย นั่นก็อาจสิมีหลายๆอย่างหลายๆแนวเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะ ก็เอาชีวิตประจำวันแต่ละมื้อของยายฤทธิ์เนาะค่ะ เพื่อนๆมาฝากมาต้อนเนาะค่ะ เพื่อนๆค่ะมื้อนี้ก็ไปอีกแล้ว ไปเฮ็ดน้ำบักนาวบักกูดก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ